สวัสดีครับ วันนี้เก็บกะหล่ำดอกครับ วันแรกครับ
นี่นี่ครับวิธีปาดกระลำครับนี่ครับ
นะเบิ้ง นะครับเบิ้งเก็บ
เออนี่เอาพื้อพื้อออกกับปาดจังที่ครับนี่
เออ
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวของหัวใหญ่ครับหัวนี่หัวหน่อยพด นี่ครับ พื้อพื้อออกที่ นี่
นอนแล้วพี่น้องเอ้ย
เนี่ย
ปลูกได้สามเดือนแล้วครับเก็บมือแรกครับ
ปาดจังที่ อืม
แปลงแรก
หัวหน่อยเนาะหัวนี่
อืม เอาหัวใหญ่ๆงามๆเลยนะโอ้นี่
อืม นั่นนั่นนั่นหัวนั่นหัวนั่นใช่หัวนั่น นี่
<laughs> เฮ้ยจอนโซ่ดู นี่ เออ ไม่คมไม่คม ก็กองกันไว้นี่แหละครับ
เออ
แล้วก็จังเอารถเขามาเก็บครับรถ ใส่อังกะลาเขามาแล้วก็ถอยออกไป ไว้รถข้างนอก
น้ำเปียกน้ำเมียกไปแล้วครับ
เออ
โอ้เปียกไหล
<laughs> หาพ่อใหญ่ก่อนใหญ่สาธิต
น้ำไหลเข้า
สาธิตนะครับ
สาธิตการเก็บนะครับ
ผมสาธิตบ่เป็นเด้อครับ
อืม นี่แหละห้านห้านใบมันออกแล้วก็ตัดเอาหัวนั่นแหละครับบัดนี้
ครับผมครับหมอยานะครับ
หมอยาครับ
หมอยาครับหมอยา
หมอยา เพิ่นตรวจพักประจำ
ทางเชียงคุกเหลงตุยตุงหมอยา
มือใหม่ครับมือใหม่ครับ
มือมือใหม่ครับ
ต้องสะกิดไอ้ดอก
หัวก็ เคยเก็บเทื่อแรกครับ ปลูกแต่บะเขืออะไรปีนี้นายจ้างพาปลูกผักกะหล่ำดอก กับมอคโคลีบล็อกเคอรี่เนาะ โอ้มือสั่น
ไปไปครับไปไปครับ
พอแล้วครับ
พอแล้วครับพอแล้ว
พอแล้ว
อายเพื่อนครับ
พี่วัวมา
อยู่มาก
หมอยาพี่วัวมา
อยู่มาแล้วอันเพิ่นโทรมาถามถามเรียกอยู่มา
อยู่ สามค่าเด็กเนาะ
อยู่ได้ก็บ่มานะจังได๋
เพิ่นเก็บกล่องมันไว้จังซี่แหละครับ หาพยาคมก่อน ตัดไหมครับตัดไหมเมื่อยหรอบ่ครับ
ได้หรอครับ
ตัดให้เบิ่งนะครับ หน่วยใหญ่ๆ โอ้หัวนี่บ่สามโลนบ่นี่ ตัดจังเลยนี่ ปาดเอาบ่
เขียนออกครับ
นายจ้างบ่ให้เอาใบติดไปจักกันเลย
ครับ บ่ให้เอาใบครับ
เอาแตะหัว เยอะเยอะเหยียบพักไปละ ไปเป็นพี่ออกสิครับ งะใบออก หยิบแชะเข้าไปครับ นี่ ปลานี่เจ็บเบิดง่ายวะน้อคือไงเถอะ
จะต่อยเลย
เอ้
ครับไม่ยังครับ
ย โอ้แตงโมตัวนี้
เขาเมื่อยครับเขาเมื่อย
แตงโมเศร้าเมื่อยแล้ว
ครับผม
เมื่อยแล้วเนาะ
เมื่อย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 หลายเมื่อยโอ้ย ได้สาวสามสิบเหรียญแล้วครับมื้อนี้
หาไว้ไงต้ม
โอ้วะ
ออด
ที่สี่เนาะ
งามครับงาม
เราโคตรตัดเลย
เออ
โอ้ยเศร้าเศร้าอยู่หน่อยเอ็ด
นี่
เมื่อย
เฮ็ดเมื่อย ตัดไว้ก็เชียว เอารถแบบนี้ครับอังกาล่าเขาไปเก็บถ้อยออกมา ถ้อยออกมานี่ครับ ถ้อยออกมาก็มาใส่รถนี่ครับ ใส่อังกาล่า อีกคันหนึงเอาเข้าบ้านไปแล้วครับ เอาไปเขาไปเต็มรถก็เอาเข้าบ้านเลยครับ
เจ้าป่าดุงมือเจ้าของมันบ่
อันนั้นมันถือกระซิบครับ
โอ้เดี๋ยวพี่พี่ไปรีบนี่ปืนเจ้าง่ายไปนั่นมา
กระซิบครับกระซิบมันแตกครับผมโจมโจมมันก็เลย
ตัดแล้วยากปันเล่นเนาะ
พบกันคลิปต่อไปครับ